คำเตือนก่อนไปดูคลิปนี้ คลิปนี้มีการพากย์แบบสดๆไม่ได้สคริปต์ไม่มีสคริปต์อะไรใดๆเลยทั้งสิ้น ถ้าไม่ชอบก็แค่กด dislike ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามไปด้วยจะดีมาก โอเค ไปดูคลิปไปเลย let's go โอเคกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Terraria อย่างที่เคย ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นสร้าง world ใหม่ในโหมด Expert กัน คือตายของตกนั่นแหละ แล้วก็มอนตีแรงขึ้น และกูก็เล่นไปแล้ว ซึ่งมันเล่นยากที่เหี้ยแล้วกูตายของหายหมด กูเลยทิ้งแม่งไอ้เหี้ยก็เลยมาสร้าง world ใหม่ในการผมไปเอาของของคนนี้มา <laughs> จากเอ่อที่ผมเล่นมาตะเกียเอ่ออะไรนะ world ที่ผมเล่นตะเกียที่หมอคลิปไปล่าสุดนั่นแหละ เออ ก็เลยไปเอามา craft แล้วก็เล่น จะเล่นใน world นี้โดยการเอาชีวิตเราโดยการมีสองอย่างนี้ที่แรกผมจะเอาขวานมาด้วยแหละแต่มันแต่แม่งไม่มี ก็ช่างแม่ง เออค่อยไป craft ใหม่ก็ได้เอาละเราจะเริ่มต้นชีวิตด้วยการมีสอง item นี้นะ มันโหดไหมไม่ไม่โหดเลย แต่มันก็โหดช่วงแรกแหละแล้วก็ดีอยู่นะนี่ มันก็ดีอยู่นิดนึง โอเคป่ะเริ่มต้นใช้ชีวิตกันเลยแล้วกูได้อะไรเนี่ย เปิดดิอู้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูได้ชุดเที่ยอะไรมาไม่รู้ แล้วแม่งก็ใส่แล้วแม่งก็ไร้ประโยชน์ไอ้เหี้ย <laughs> ไม่มีดีกว่าไอ้สัสไอ้จริงใช้วิธีการมีแค่ดาบก็พอนะ แต่ว่ามันขุดช้าเกินแม้จะมันไม่ทันใจก็เลยเอามาด้วยนะ ก็ อย่าอย่าว่ากูเลยนะ กูเล่นกาก เข้าใจกูด้วยว่ากูเล่นกาก แล้วกูอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยความท้าทายแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถามว่าของตกมันไม่ลำบากไหม ก็ไม่ แต่มันจะลำบากถ้ามึงไปตายที่ลาวานะไม่รู้ว่าของมันตกลาวา มันจะหายหรือเปล่า กูไม่รู้นะเดี๋ยวเริ่มมาเดี๋ยวกูสร้างบ้านเลยดีกว่า กูไม่กูไม่อยากเสี่ยงมันเมื่อกี้ไว้เหี้ยห้องเปิดมาแล้วแม่งแตกแตกเลยเหี้ยกูตายเลยเหี้ยเลยไม่อยากเสี่ยงว่ะ โอเค เดี๋ยวก่อนหน้านี้สร้างบ้านเลยดีกว่า อ่ามาสร้างบ้านกันทำไมเกิดมาเจอต้นทานตะวันเยอะจังวะ แล้วก็ซีนี้กูสุ่มเอาหลับตาหลับตาเขียนเลขหลับตาพิมพ์เลขเลยเหี้ย <laughs> ไม่รู้ได้หรือเปล่า ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะ แต่ถ้าเจอดาบที่มันปักอยู่อะแบบปักอยู่ในนะ เออเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูแล้วกัน เออ นั่นแหละตามนะ ก็เจอก็ดีนะกูจะได้แจกซีดด้วย โอเคไหมอ่า โอเค สร้างบ้านเลย let's go ไม่ต้องรีหลอและบ้านที่กูจะสร้างต่อไปนี้เป็นบ้านที่ใหญ่เหี้ยพูดไปงั้นแหละไม่ใหญ่หรอก ถ้ากูเงียบก็อย่าแปลกใจกูกูกำลังกูกำลังใช้สมาธิในการนับอยู่เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้าโอเคสิบห้าละ คือ อ่ะโอเค บ้านเราสร้างไม่ใหญ่มาก ไอ้ที่ทำไมกระต่ายมันแต่งตัวแบบนี้วะไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลยสัตว์เหมือนกูดูไม่ออกไอ้เหี้ยกูไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะเออแล้วก็ผมไปตั้งค่ามาใหม่ตั้งค่าให้มัน เป็นแบบเหมือนอันเก่าอ่ะแบบ Terraria แบบเก่าอ่ะที่ไปดูตามยูทูบมาเป็นแบบนี้กูเลยตั้งค่าแบบ E S D ก็มันก็ดีมันก็ดีกว่าเป็นรูปหัวใจยาวๆเยอะๆแหละเออกลัวเป็นแท่งแบบนี้ง่ายกว่า ก็เดี๋ยวสร้างบ้านยาวๆคลิปนี้เปิดมาสร้างบ้านเลยนะไอ้เหี้ยไม่ต้องตอนนี้หรอก ลงเหมือ part หน้าไม่ใช่ part นี้ โอเคป่ะไป ไปเลย ว่างว่าง ว่าง โอเค ครับนี่มา ส่วนในชุดเชี่ยกูได้มาจากเอ่อเอกตายตะเกียกูค่ายมัน drop ถุงนี่มาเฮียเอาแบบคุยเลยไม่เอาชุดดีๆมาให้กูว่าสัตว์เอาเชี่ยชุดเชี่ยแบบนี้สัตว์ ชุดผู้หญิงเฮียกูไม่ใส่สัตว์ใส่คุยแล้วก็เพี้ยผู้หญิง แต่ท่านเพิ่มเกาะกูใส่อยู่ <laughs> ถ้าท่านเพิ่มเกาะเกาะกูใส่อยู่ เฮ้ยออกไปดิเฮียตีแตก โอ้ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านตามนี้นะใครอยากใครอยากสร้างตามก็เรื่องของมึงนะ ไม่ห้ามมันไม่มันมีลิขสิทธิ์อยู่แล้ว กูใช้สมองน้อยนี่กูคิดขึ้นมาโอเคไหม เออ อ้าวเชี่ยชิบหายแล้ว ช่างแม่ง เชี่ยซ่อม โอเคต่อไปฮึบฮ่าฮ่าฮ่าฮึบฮึบอ่ะ เออเราจะไว้เอาไว้ประมาณนี้แล้วก็วางไว้อย่างนี้ อือฮึ แล้วก็ สองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่าฮะโอเค อยากสร้างตามอยากสร้างตามก็สร้างฮะกูไม่ว่าเป็นของมึงอะแต่มีคนดูหรือเปล่ายังไม่รู้เลยพูดไปก่อนแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ลูกขำกับใคร เอาแล้วก็ค้ามันเหี้ยเยอะแยะไอ้เหี้ยเนี่ย อ๋อหลอนเลยไอ้เหี้ย บ้า เล่น Terraria แล้วหลอน จะสร้างประมาณสามชั้นป่ะ นะช่วงช่วงแรกผมสร้างแค่สามชั้นป่ะ โอเค ตะกี้เขาเล่นไปก็ตายรัวๆเลยเหี้ย กูเลยทิ้งแม่งไม่อัดแม่งแล้วถ่ายใหม่เหี้ยโดยการมีของเทพๆดีกว่าไอ้สัส มึงก็รู้กูกาแค่ไหนเข้าใจป่ะ ไม่ต้องพูดเลยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเคถึงชั้นนี้พอแล้ว เป็นไงสร้างแบบพีระมิดพีปีเหี้ยอะไรล่ะพีพีระมิดกับหัวนะ อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเคต่อไป วางนี้เยอะๆเลย ไอ้สลามมึงเยอะจังวะไอ้สัตว์ป่วยแล้วว่าต่อยกูเปล่าไอ้เหี้ย มันทำเชี่ยเลยเด้อเฮ้ยออกไปดิสลามโป้งใส่หน้ากากกระต่ายคิวตีมึงไม่ได้เฮ้ยนี่มันตอบนี่อีกแล้วมาเปิดดูดิครับว่ามันได้ของดีๆเปล่าเฮ้ย บวกเชี่ยกูเลยแม่งแค่ชุดโง่ๆมันคุยเลยแหละรีมูฟสัตว์ทิ้งไม่ได้ทิ้งทิ้งได้ทิ้งไม่ได้เหี้ย เออแต่ก็ทิ้งได้ไม่ใช่เหรอเออแต่ไม่ทิ้งอ่ะเหี้ย เก็บไว้ ไอ้เหี้ยแม่งมีชุดผู้หญิง มันเข้าฮาโลวีนแล้วเหรอ ฮาโลวีนมันไหนวะสิบสี่ไหนอะ สิบสี่กุมภาเหรอก็เหี้ยอะไรสัตว์ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้กูไม่เคยจำเทศกาลที่อะไรได้หรอกพี่ เทศกาลที่อะไรเขาเรื่องของมึงนะไม่สนใจกูนอนอยู่บ้าน เออ มึงจัดงานศพอะไรก็ จัดงานศพหรือทำอะไรก็กูนอนอยู่บ้านอยู่ดีแล้วไปเรื่องเหี้ยนั้นได้ไงวะเนี่ยโอเคมาเขาเรียกกันต่อเออกูจะพูดไหมไอ้เหี้ย ชั้นนี้จะเป็นชั้นพวกโต๊ะคราฟคราฟของแล้วกัน ส่วนชั้นบนจะเป็นชั้นวางของโอเคไหม เป็นไงล่ะ การใช้สมองสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มาเยอะ จะมืดแล้วอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีเชือกชิบหายแล้ว กูคาที่งานไม่ได้ไม่เป็นไรช่างแม่งไม่สนใจ เรามาสร้างบ้านลงคลิปเฉยๆพอให้มีคลิปลง นะเพราะกูดองมาแล้วเมื่อวานกูไม่ได้อัดเลยเหี้ยไม่ได้อยู่บ้าน ก็ ดีที่กูอัดดองไว้นะไอ้เหี้ย ไม่ได้อัดดองไว้กูเหนื่อยเลยนะ โอเคนี่ก็ได้เสร็จแล้วต่อไปปักท็อต ปักทอช ปักทอช เออตัวนั้นมันอยู่ระหว่างกลางไว้เหี้ย โอเคเอ๊ะ ไม่ใช่ไม่เอาตรงนี้ เฮ้ยไม่ใช่ทุบตรงนั้นนี่ไปทุบทอดไว้เหี้ยยึดไม่ต่อยกูเปล่า โอเคห่างกี่บล็อกวะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคเก้า สาม หก เก้าโอเคตัวนี้ อืม อ่ากูว่ากูสร้างให้มัน เอ็ม พี ซี ไปอยู่อะ สร้างที่ เอ็ม พี ซี ไปอยู่ก่อนมีกี่ชั้นนะสองหนึ่งสอง สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ โอเคมาใส่ตรงนี้กับดินโอเค อันนี้ออกฮะ เราจะวางสี่มุมตรงนี้อ่าฮะแล้วก็ตรง นี้ แล้วก็ตรง นี้ยังไงการใช้สมองสามร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้ที่ อือ ปึ๊บ เอ่อ สิ้นคิดชิบหายแล้ววะ โอเค วางไปอ่ะ ผมจะพยายามไม่ตายผมจะพยายามไม่ตาย จบ part นี้กูจะไปต่อทันทีเพราะคลิปนี้มันจะต่อเนื่องกัน คลิปนี้กับ part สองจะต่อเนื่องกันนะดีไม่ดีอาจต่อเนื่องถึง part สามเลยก็ได้ใครจะไปรู้ โอเครู้สึกว่าบ้านเราจะมีแค่นี้ใช่ไหมแต่มันดูแบบ ดู มันดูเออ เออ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 เรื่องเรื่องของแม่ง ตายไป รู้สึกว่าคลิปนี้มันจะสั้นเกินไปฉะนั้นผมจะสร้างชั้นสองนะ โอเคเดี๋ยวผมจะสร้างชั้นสองโอเคขออนุญาตไปตัดมากเลยกันโอเคไหมตัด สี่ เฮ้ยมึงอย่าปุ๊บบล็อกเชียนอีกสัตว์ ต่อยปาก ลงมาทำข่วยเลยตาตาลงมาทำไม เอาน้ำแม่งลงมาหมดแล้วไป กูตายนะ เดี๋ยวดูซิ ไม่เห็นเจียวปิดกู เลื่อนไปไหน ต่อยต่อยกูเปล่าอีก อ่ะมาดิมาดิต่อยกูมา เปรี้ยวไอ้สัตว์ฮะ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  เออ easy ขึ้นเยอะเลยไอ้เหี้ยรู้งี้ทำงี้แต่แรกไอ้เหี้ย แล้วป่วยแล้วไอ้สัตว์ บอกให้กูจะตายก็พอ โอเคแตกไปนะ ซึ่งตังก็ได้มาสมควรแล้วมึงหลงเชี่ย อุ้ย ลูกตาเป็นตกใจหมด ห้าเสร็จแล้วโอเคคลิปนี้ไปแล้วบาย <laughs> เดี๋ยวเราทำเองถึงรีบโอเค ปิดคลิปดีๆดีกว่า เอ่อ โอเคครับหลังจากที่สร้างบ้านเสร็จก็ ดูดิประมาณนี้ ใช่บ้านก็เป็นประมาณนี้ใครอยากสร้างตามก็สร้างเลยเรื่องของมึงไม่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 สนเรื่องเรื่องของมึงจะสร้างก็เรื่องของมึง โอเคคลิปนี้ไปแล้วบายเจอกันใหม่ part หน้า part หน้าเราจะไปลงเหมืองกัน ซึ่งกูไปจริงแน่เพราะกูจะเล่นต่อจากนี้ในไม่ช้าโอเคไหมโอเค ไปละบาย